วันนี้ผมจะมาแนะนำครับว่าเลือกคอนโดยังไงที่จะสร้างผลกำไรและผลตอบแทนได้ดีที่สุด คนที่ซื้อไปเนี่ยอันดับแรกเลยได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ นอกจากนั้นเวลาซื้อไปเนี่ยมันก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ ผมอยากจะพูดถึงคอนโดประเภทหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ มันเรียกว่า Branded Residence สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบลงทุนนะ ห้ามพลาด อี พี นี้เด็ดขาด เพราะว่าวันนี้เราจะพูดถึงการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับ เวลาพูดถึงการลงทุนในอสังหาเนี่ย คนส่วนมากก็จะเริ่มต้นด้วยการซื้อคอนโดปล่อยเช่าใช่ไหม วันนี้ผมจะมาแนะนำครับว่าเลือกคอนโดยังไงที่จะสร้างผลกำไรและผลตอบแทนได้ดีที่สุดดีไหม เรามาเริ่มต้นกันที่ดูสภาพตลาดอสังหาโดยรวมก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า มาก็ต้องบอกว่าทุกตลาดจริงๆเนี่ยได้รับผลกระทบหมดนะครับ โดยเฉพาะตลาดอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมครับ เพราะว่าคนมีกำลังซื้อน้อยลงใช่ไหม มันก็มีการชะลอตัวลงนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการปรับฐานครั้งใหญ่เลย ถ้าคุณจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าต้องติดตามข่าวเฝ้าระวังเป็นอย่างดีนะครับ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยต้องบอกว่านี่เป็นจังหวะที่ดีมากๆนะครับในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าหลายๆโครงการเนี่ยพอขายไม่ดีเนี่ยเขาต้องลดราคาลงมาจริงไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณภาพของคอนโดเนี่ยยังดีอยู่ใช่ไหมครับ แต่ราคาเนี่ยมันถูก แปลว่าตอนนี้คุณกำลังซื้อของ on sale นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องเลือกให้เป็น เพราะมันมีเยอะนะครับ แต่ถ้าคุณเลือกได้คุณจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงเป็นพิเศษครับ การลงทุนในคอนโดมิเนียมเนี่ยหลักๆก็มี สาม รูปแบบด้วยกันนะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แบบแรกเลยก็คือการซื้อขายใบจองหรือว่าขายดาวนะครับ ซื้อขายใบจองเนี่ยง่ายๆเลยยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณรู้ว่าตึกนี้อยู่ใน location ที่ดีนะครับ มุมนี้ดี ทิศนี้ดี ชั้นนี้ดี วิวสวยนะครับนะ คุณก็ไปจองไว้ก่อนเลยนะครับนะ เพราะคุณรู้ว่ามีคนอื่นอยากได้ตรงนี้ยูนิตนี้อีกมากมายเลย เช่นผมเป็นต้น ผมอยากได้ ผมทำไง ผมก็ต้อง แต่ผมซื้อไม่ได้แล้วนี่ คุณจองมาแล้ว แต่คุณสามารถขายใบจองให้ผมได้ ผมก็ต้องยอมครับ เพราะว่าอะไร เพราะผมอยากได้ยูนิตนี้ไง คุณก็สามารถทำกำไรตรงนี้ได้ ตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าขายใบจอง ถามว่ามีความเสี่ยงไหม แน่นอนมีความเสี่ยง เพราะว่าตึกมันยังสร้างไม่เสร็จเลยจริงไหมครับ แต่ว่าก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำแบบนี้ได้คือต้องมีประสบการณ์ และก็ต้องมีความรู้ครับ ข้อสองครับ ซื้อเพื่อขายทำกำไร หรือว่าซื้อมาขายไปนะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า capital gain นะครับ คืออย่างนี้ครับ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาผ่านไปชุด สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยราคาที่ดินมันต้องปรับตัวขึ้นอยู่แล้วจริงไหมครับ เพราะว่ามันมีจำกัดจริงไหม ทีนี้เนี่ยพอราคาที่ดินมันปรับขึ้นเนี่ยราคาห้องเนี่ยมันก็มักจะปรับขึ้นตามไปด้วย มันเลยทำให้สมมติว่าตอนที่คุณซื้อมา หนึ่งล้านบาทสมมตินะห้องเนี่ยล้านหนึ่งนะครับนะผ่านไป สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีมันอาจจะกลายเป็นล้านสอง เป็นล้านห้าก็ได้ คุณก็ได้กำไรช่วงนั้นสมมติ ห้าแสน บาท ไปซื้อห้องอื่นเนี้ยหรือไปซื้อห้องที่มันใหญ่ขึ้นทำเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆก็สามารถทำกำไรให้คุณได้นะครับ ข้อ สาม ซื้อเพื่อปล่อยเช่าครับ ซึ่งหลายคนนิยมทำแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันสามารถสร้างกระแสเงินสดให้คุณได้ทุกเดือน หรือว่าที่เรียกว่า passive income นั่นเองนะครับ ข้อดีอันนึงคุณสามารถเอาค่าเช่าตรงนี้ไปผ่อนแบงค์ได้นะครับ และคุณอาจจะได้ส่วนต่างกำไรด้วยนะ เช่น สมมติว่าคุณผ่อนแบงค์เดือนละ แปดพัน แต่ค่าเช่าคือหมื่นหนึ่งคุณก็ได้ สองพัน ใช่ไหม สองพัน นี่คุณอาจจะใช้เองก็ได้ หรือว่าคุณจะเก็บ สองพัน รวมๆกันนะครับ เพื่อไปซื้อคอนโดเพิ่มอีกก็ได้นะครับ ข้อดีอีกอันนึงของการทำแบบนี้คือว่าคุณไม่ต้องผ่อนแบงค์เอง คุณให้ผู้เช่าเป็นผู้ผ่อนแบงค์ให้คุณ พอผ่านไป สิบถึงยี่สิบ ปี ยูนิตนี้กลายเป็นของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ใช้เงินคนอื่นระหว่างทาง หรือที่เขาเรียกว่า others people's money หรือว่า โอ พี เอ็ม นั่นเองครับ ทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่า และไอ้สามแบบนี้อันไหนดีที่สุด คำตอบคือไม่มีครับ ดีหมดครับ อยู่ที่ว่าโจทย์ของคุณคืออะไรครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจอยากจะลงทุนในคอนโดมิเนียมแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำเลยคือ คุณจะต้องหาจุดเด่นให้กับทรัพย์สินของคุณให้ได้ครับ เพราะว่ามันมีเยอะจริงไหมนะครับ จุดเด่นนั้นมีอะไรได้บ้าง เช่น location ยังไง location ก็ต้องดีครับ สภาพแวดล้อมก็ต้องดีเช่นเดียวกันครับ ไม่ใช่ว่าตึกคุณสวยงามมากเลย แต่ข้างๆแบบมีผับเสียงดังไปหมดเลย อยู่ใกล้เตาเผาขยะอย่างเงี้ยเป็นต้น มีแต่กลิ่นอย่างเงี้ยก็ไม่ work จริงไหมครับ แบรนด์ก็สำคัญครับ มีมาตรฐานไหม มีชื่อเสียงไหม อันนี้ก็มีผลต่อการปล่อยเช่าแล้วก็ขายต่อเช่นเดียวกันนะครับ แต่วันนี้ครับผมอยากจะพูดถึงคอนโดประเภทหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ มันเรียกว่า Branded Residence มันคืออะไรก็คือคอนโดที่จับมือกับแบรนด์ดังๆครับเพื่อสร้างจุดเด่นแล้วก็ความแตกต่างให้กับตัวคอนโด ซึ่งคอนโดเหล่านี้เนี่ยจับมือกับแบรนด์อะไรได้บ้างใช่ไหมครับ เช่นอาจจะเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์นะครับแบรนด์แฟชั่นหรืออาจจะเป็นแบรนด์โรงแรมก็ได้ ทีนี้เนี่ยถ้าจับมือกับแบรนด์โรงแรมเนี่ยคอนโดเหล่านี้เนี่ยก็จะได้รับการบริการมาตรฐานโรงแรมเลย ถือว่าเป็นเทรนด์หนึ่งที่น่าจับตามองมากเลยในวงการอสังหานะครับ แล้วทีนี้การลงทุนใน Branded Residence กับคอนโดทั่วไปเนี่ยมันต่างกันยังไง หรือว่าดีกว่ากันยังไงนะครับ อันดับแรกเลยคือ Branded Residence นี้ถ้าจับมือกับ Hotel Chain นะครับ มันแปลว่าอะไร แปลว่าคุณจะได้อยู่คอนโดของคุณเองเนี่ยแหละครับ แต่ว่าคุณจะได้บริการจากโรงแรมชั้นนำเหมือนคุณได้อยู่โรงแรม แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นคอนโดของคุณ ซึ่งจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยสะดวกสบายขึ้นเยอะมากเลยครับ เพราะว่าคุณได้บริการจากโรงแรมมาหมดเลยจริงไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น Valet Parking มี Doorman มี Bellboy มี Concierge มี Room Service กับ Reception มีร้านอาหาร มีสปา แล้วก็มีฟิตเนสครับ นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่คุณจะได้จาก Branded Residence ที่คอนโดทั่วไปนี่อาจจะไม่มีก็คือ หนึ่งเลยก็คือ Full Hotel Service ครับ คือการบริการจากโรงแรมแบบเต็มรูปแบบ ข้อ สอง สิทธิพิเศษจากแบรนด์โรงแรมนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคอนโดมิเนียมของคุณเนี่ยจับมือกับ hotel chain ยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับนะ ซึ่งส่วนมากมันจะเป็น international อยู่แล้ว เวลาคุณเดินทางไปเที่ยวประเทศอื่นอ่ะแล้วถ้ามันเป็นเครือเดียวกัน อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษ แล้วก็สิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ข้อ สามสำคัญมากเลยคือมูลค่าเพิ่มหรือว่า capital gain ที่ดีกว่าครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า สมมติว่ามีคอนโดสองอันใช่ไหมครับเนาะคอนโดหนึ่งเนี่ยอยู่เฉยๆใช่ไหมครับคอนโดทั่วไปนะครับก็มีการดูแลมีส่วนกลางปกตินะเอางี้ก่อนนะ แต่อีกคอนโดหนึ่งเนี่ยมีการดูแลมีการบริการแบบโรงแรม โรงแรมดูแลตลอดคำถามคือเมื่อเวลาผ่านไป ตึกไหนจะดีกว่ากัน แน่นอนไอ้ตึกที่แบบเป็นโรงแรมดูแลมันต้องดีกว่าอยู่แล้วจริงไหมครับส่วนกลางดีกว่า ทีนี้พอผ่านไป ห้า ปี สิบ ปี สภาพก็ยังดีกว่า แน่นอนเมื่อขายต่อราคาก็มักจะดีกว่าครับ ข้อ สี่ ครับ นอกจากนั้นถ้าคุณอยากจะปล่อยเช่าเนี่ยเขาก็มีทีมงาน support และคอยให้คำปรึกษาด้วยครับ ข้อ ห้า อันนี้ก็สำคัญมากเช่นเดียวกันครับ จะมี rental yield หรือว่าผลตอบแทนจากค่าเช่าเนี่ยสูงกว่าคอนโดทั่ว ๆ ไปครับ ก่อนอื่นมาทำความรู้จัก rental yield กันก่อนนะครับ เอาคำว่า yield อย่างเดียวก่อน yield จริงๆแปลว่าผลตอบแทนนะครับนะ ทีนี้ rental yield ก็คือ ผลตอบแทนจากค่าเช่าคุณเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวหนึ่งเลยที่คุณจะต้องทำความรู้จักเอาไว้นะครับนะ แน่นอนว่ามันยิ่งสูงยิ่งดี แล้วคำนวณยังไงล่ะ สูตรมีอย่างนี้ครับ คือค่าเช่าต่อเดือน คูณ สิบสอง เดือนอได้เท่าไหร่ จากนั้นเอาไปลบกับค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็หารด้วยกับมูลค่าของห้องห้องนั้น แล้วก็คูณกับร้อยจะได้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวถ้าไปดูของจริงเลยแล้วกัน สมมติว่าคุณได้ค่าเช่า ห้าหมื่น บาท คูณ สิบสอง หกแสน บาท นี่คือค่าเช่าต่อปี ค่าใช้จ่ายมันต้องมีบ้างก็คือเอาไว้เผื่อซ่อมค่าส่วนกลางสมมตินะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ผมก็ต้องลบด้วย หกหมื่น ผลตอบแทนของผมต่อปีสุทธินะครับอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น สมมติว่าคอนโดนี้ห้องนี้มูลค่า สิบ ล้านบาท เราก็หารด้วย สิบ ล้าน ยังไม่จบคูณร้อย ห้าจุดสี่ ครับ แปลว่า rental yield ของผมของตึกตึกนี้ของห้องห้องนี้คือ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ ซึ่งถือว่าถ้าได้อย่างนี้จริงๆนะ ถือว่าเยี่ยมเลยครับในยุคนี้นะ แน่นอนย่อมดีกว่าฝากเงินธนาคารจริงไหมครับ <laughs> rental yield ยิ่งสูงก็ยิ่งดีครับ ทีนี้จะทำให้มันสูงขึ้นได้ยังไงล่ะ หลักๆก็คือต้องปรับ สอง ตัวครับ อันใดอันหนึ่งนะครับ หรือทำคู่กันเลย อันดับแรกคือแน่นอนว่าถ้าราคายูนิตนั้นมันยิ่งถูกแน่นอนก็ yield ก็ยิ่งสูงจริงไหมครับ หรือค่าเช่าของคุณเนี่ยต่อเดือนน่ะยิ่งสูง rental yield ของคุณก็ยิ่งสูงด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้ามันได้ทั้งสองอย่างเลยคือ คุณได้ราคายูนิตที่ถูก แล้วก็ปล่อยเช่าได้ราคาสูง โอ้ rental yield คุณก็จะสูงมากเลยครับ ทีนี้เจ้า branded residence เนี่ย ถูกแบ่งออกมาเป็นอีก สอง ประเภทอีกต่างหากนะครับ หนึ่ง Hotel Branded Residence นะครับ คอนโดนี้หรือว่าที่พักอาศัยเนี่ยก็มักจะอยู่ด้วยกันเลยกับโรงแรมนะครับ หรือว่าอาจจะอยู่แยกกันก็ได้ นอกจากนั้นบางโครงการเนี่ยสามารถที่จะปล่อยห้องของคุณเนี่ยให้เช่าเป็นรายวันได้แบบถูกกฎหมายเนี่ยเหมือนโรงแรมเลยครับ ข้อ สอง non hotel branded residence ครับ สมชื่อเลยก็คือไปจับมือกันแต่ไม่ใช่เป็นเครือโรงแรม และอาจจะไปจับมือกับแบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น Residence by Armani Casa ครับ หรือบางโครงการเนี่ยก็ไปจับมือกับแบรนด์รถหรูๆครับ อย่างเช่นนะ Aston Martin Residence นะครับ โครงการเหล่านี้เนี่ยก็จะไปจ้างบริษัทนะครับที่เขาดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลย ที่เขาเรียกว่า Hospitality Management นะครับมาดูแลก็จะทำให้คอนโดเหล่านี้เนี่ยมีบริการเหมือนโรงแรมเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งโครงการแบบนี้เนี่ยนิยมมากในเมืองนอกนะครับ แต่ว่าเมืองไทยยังไม่มี ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยครับว่าเฮ้ยแล้วทำไมต้อง Branded Residence ด้วย ต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเศรษฐกิจซบเซาตลาดอสังหาเนี่ยก็ซบเซาไปด้วย แต่มักจะมีสอง segment ที่ไม่ได้รับผลกระทบเลย นั่นก็คือ Luxury หรือว่า Super Luxury ครับ ซึ่ง สอง ตลาดเนี้ยยังได้รับความนิยมอยู่ในคนที่มีกำลังซื้อสูงครับ มันก็เลยทำให้เจ้า Branded Residence เนี่ยได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยอันดับแรกเลยได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ นอกจากนั้นเวลาซื้อไปเนี่ยมันก็ส่งเสริมภาพลักษณ์เขาด้วยครับ ในปัจจุบันเนี่ย Branded Residence ในประเทศไทยเนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ ตกตารางเมตรละประมาณ สามแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ แค่ สิบ ตารางเมตรก็ สาม ล้านแล้วนะครับ <laughs> ได้แค่ห้องน้ำเองนะเนี่ยนะ ถ้าคุณอยากอยู่ร้อยตารางเมตรก็ สามสิบ ล้านนะครับนะ ทีนี้ต้องเข้าใจด้วยว่าคอนโดเองเนี่ยยังถูกแบ่งเป็น สอง ประเภทอีกด้วยนะครับ คือ leasehold กับ freehold ครับ ต่างกันยังไง leasehold ก็คือสมชื่อ lease แปลว่าเช่าใช่ไหมครับ แปลว่าเจ้าของโครงการเนี่ยเช่าพื้นที่นี้อีกทีหนึ่งไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์เจ้าของพื้นที่ที่ดินผืนนี้นะครับ โดยกฎหมายไทยเนี่ยก็คือให้เช่ายาว สามสิบ ปีได้นะครับ พอ สามสิบ ปีปุ๊บเนี่ยเจ้าของอาจจะต้องคืนที่ดินนี้ให้กับเจ้าของหรือว่าต่อสัญญาได้ อันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีตอน สามสิบ ปีนะครับ แบบที่สองคือ freehold ครับ แปลว่าเจ้าของโครงการหรือว่า developer เนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าเขาสามารถทำการซื้อขายโอนกรรมสิทธิ์ให้กับผู้ซื้อได้นะครับ แต่สำหรับโครงการที่พัฒนาโดย Siamese Asset แล้วเนี่ยถือว่าราคา reachable นะครับ เอื้อมถึงไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับโครงการอื่นๆนะครับ แต่ว่าคุณภาพหรือว่าบริการนั้นเทียบเท่ากัน เหมาะสำหรับการลงทุนที่สร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าครับ ต้องบอกว่าโครงการ Branded Residence by Siamese Asset เนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะว่าในปีนี้เนี่ยเขาได้ขยายไปหลายโครงการนะครับ ในหลายๆ location ที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้นเลยนะครับ เช่นการนำร่องในเส้นสุขุมวิทถึง สี่ โครงการด้วยกัน กับแบรนด์ Wyndham Group ครับ ซึ่งเป็น hotel chain ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ พูดถึงถนนสุขุมวิทแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นเส้นที่เป็นใจกลางความเจริญใจกลางธุรกิจก็ว่าได้นะครับ และจากข้อมูลของ Terra บี เค เค นะครับเขาบอกว่าคนเนี่ยเข้ามาดูทำเลเส้นนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงไหนรู้ไหมครับ ก็คือพร้อมพงษ์ไปทองหล่อไปเอกมัยครับ แสดงให้เห็นถึงความน่าลงทุนในพื้นที่นี้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมี demand ที่ชัดเจน มันทำให้มี rental yield แล้วก็ capital gain ที่ดี ถือว่าเป็นเกณฑ์น่าลงทุนครับ ก็ต้องถือว่าโครงการ Branded Residence ของ Siamese Asset เนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการลงทุนครับ ส่วนใครสนใจข้อมูลนะครับ สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ โครงการ Branded Residence เนี่ยยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่ในประเทศไทยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าจะได้รับความนิยมมากขึ้นแน่นอนในอนาคตนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่อยากลงทุนในโครงการคอนโดมิเนียมที่คุ้มค่านะครับ และเหมาะกับการลงทุนในระยะยาว สุดท้ายแล้วถามว่าลงทุนแบบไหนดีที่สุดต้องบอกว่ามันไม่มีนะครับ มันอยู่ที่ว่าโจทย์ของคุณนั่นคืออะไร หวังว่าวันนี้คงจะได้ความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับการลงทุนในคอนโดนะครับ โดยเฉพาะการลงทุนแบบ Branded Residence ครับ และนี่คือ Money Matters ในสัปดาห์นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราหน่อย กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์จาก Money Matters ครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า โชคดีครับ สวัสดีครับ